กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมบัตเตอร์ทีวีนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม วันนี้เราจะมาเล่นเกมProject of Ban Ban ภาค1นะครับ ภาค2มันต้องใช้เงินภาค3ไม่มีในมือถือยังไม่มีนะยังไม่มีให้เล่นนะในมือถือ ผม ก็เลยเล่นภาค1ดีกว่าว่าภาค2อ่ะมันต้องใช้เงินแต่ว่าผมไม่มีเงินนะผม เราจะมาเล่นเกม Project of Ban Ban ภาค1กันนะครับผมโอเคเรามาเล่นกันเลย เกมก็จะเป็นโรงเรียนเด็กโรงเรียนอนุบาล ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ยเสียงหายเฮ้ย เลือดออก เข้าช้าหน่อยเข้าช้าหน่อย ขออภัยด้วยมันเข้าช้าหน่อย โอเคเริ่มมาแล้วทุกคน ตอนแรกให้เราไปทำการหยิบคีย์การ์ด นะครับผมนี่ตรงนี้คีย์การ์ดคีย์การ์ด การ์ดคีย์การ์ด หยิบคีย์การ์ดมาแล้ว การ์ดมา โอเคครับเราหยิบคีย์การ์ดไปแล้วนะครับผม หยิบอันนี้ก่อนไอ้ก่อนที่จะหยิบ ไอ้นั้นน่ะมันมีกระดาษด้วยทุกคน ใครอ่านออกมั่งช่วยอ่านหน่อยครับผม อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษเนี่ย
ฝีมือขี้หมา
นี่คืออาจจะเป็นแคร์นะครับผมอาจจะเป็นแคร์ คนนี้อาจจะเป็นแคร์นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นลูกเรานะครับผม โอเค แล้วก็ เอา มาโอเค ไปกันเถอะทุกคน จากนั้นก็ไปหาแบตเตอรี่ และถ่าน
พี่อย่าลืมฟังเพลงด้วยนะ
2 ก้อน โอเค ก็หยิบ
พี่อย่าลืมฟังเพลง
ถ่าน โอเค เก็บมาแล้ว จากนั้นก็รอโดรนครับผม เรื่องที่รอโดรนอยู่แล้วครับผมก็ออกกำลังกายก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับต่อไปก็ ใช่อย่างนี้หนึ่งกัน มันหันยาก หันไม่ได้เฉยโอเค โอเค ต่อไปก็ปรากฏตรงนี้ มาเร็วมาเร็วทุกคน โอเค เอ๊ะ นั่นใครอ่ะทุกคน นั่นตัวอะไร ฮัลโหล หายไปไหนหายไปไหน หยุด เห็นชัดเลย โอ้ my god แล้วก็ไปเก็บไข่อะ ให้เก็บไข่6 ฟอง เก็บได้แล้ว1ก็2ให้2 2 2ก็อีกโอ เค อะไรเนี่ยเก็บยากยัง เฮ้ย ยากยัง โอเค โอเค2แล้ว แล้วก็3แล้วทุกคน ใบที่3ใบที่3นะครับผม มันก็จะมีกระดาษด้วยครับผม ต้อง กระดิ เป็นรูปเฉยๆนะครับผม แล้วก็ขึ้นสไลเดอร์นะครับผม ขึ้นสไลเดอร์ก่อน ไข่โอเค เก็บ โอเค ก็เหลืออีกด้านบนครับผมแต่ว่าต้องมาตรงนี้ กด โอเคแล้วให้โดนมา โอเคแล้วก็ กดปุ่ม ดูซิแล้วก็ลงไปด้านล่าง โอ เค ไข่มันก็จะหล่นลงมาแบบนี้ แล้วเก็บไข่ แล้วก็ไปเก็บไข่ตรงนั้นต่อ เก็บ ไข่ครบ6 ฟองโอพิลาเบิร์ด นี่ชื่อว่าโอพิลาเบิร์ดนะ โอพิลาเบิร์ด กดรัวๆเลยตอนนี้ คลิปนี้นานแน่เลยอะ เฮ้ยคีย์การ์ดสีเหลืองออกมาแล้ว คลิปนี้นานแน่เลยต้องตายบ่อยแน่เลยอะ โอเค
ตัวนี้มั้ง
แล้วก็ ไปโอเค
ตัวนี้ค่ะ นู่น
ก็ไป กดปุ่ม แล้วก็ให้โดนมา
มีบ้านี่เหรอ
แล้วก็กดปุ่มตรงนี้
เอาไปอันนี้ด้วย
ใช้โดนกด ไปแล้วโดน
อันนี้ก็ของฉัน
โอ้ย
ที่คีบฟัน
บังยังเลยพวกนี้ ให้มันหายไป
แล้วก็คีบรถด้วย
ไป โอเคนั่นก็เปิด ไปหยิบกระดาษก่อน
ปวดฟัน
อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ ค้อน เอาไปเปิดประตูตรงนู้นก่อน
นี่เอาไว้ใช้ซ่อมรถ
โอเคเปิดประตูตรงนี้
นี่ใช้อุปกรณ์ซ่อมรถ
โอเค แล้วก็เปิดตรงนี้ เฮ้ย โอเคไปเลย
ที่ยาวมากเลย
ด้านหลังด้านหลัง กด
หนึ่งแก้มด้วย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ย ตกแล้วเนี่ย เอ้ยบักเอาไม่ติด ขึ้นอยู่แล้วเนี่ย โอเคไปไปไป
หน้า
เยอะจริง
ใส่กระเป๋า
เฮ้ยน่ากลัว
ฉันจะปั้นหู
เท้าโอพิล่าเบิร์ดนี่ มา
เอาส้มหน่อยได้ไหม
มีเสียงไปได้เลย
ส้มเลย
แล้วก็แก้ puzzle ตรงนี้ โอเคเอ้ยไม่ใช่
ส้มปาก
มันตัวนี้สีขาว
จมูกด้วย ตา
สีขาว
ฉันจะส้มแก้ม
ตัวนี้เขียว จัมโบ้จอร์จสีเขียว
จะส้มหัว
เมื่อกี้บันบารีน่านี่จัมโบ้จอร์จ สีเขียวเมื่อกี้แบนแบนเป็นแบนตัวสีแดง ตัวเมื่อกี้
ฉันจะส้มตาแล้วก็
ตัวนี้ ตัวนี้ ที่ไม่กดเนี่ยเพราะมันเป็นตัวสีแดงแบนแบนคือตัวสีแดง วิลาเบิร์ดสีชมพู
จะปั้นนี้
เอ้ากดผิด
ผมจะปั้นนี้ด้วย
สงสัยรีบไปหน่อย
เห็นไหมที่เขาบอก
เลย
เย้
กดเลยเมื่อกี้สีชมพู โอเค ไปน้ำเงิน กดยากจัง ตัวสีเหลืองคือตัวอะไรอ่ะ เห็นมันมีสีเหลืองด้วย ตัวสีเหลืองคือตัวอะไรอ่ะ เห็นมันมีสีเหลืองด้วย เอ้ยกดยากจัง
อันนี้เราไม่ได้เอาไปเล่นไหม อ๋อน้องไม่ได้จะส่งเครื่องบินไง
โอเคนั่นแหละ
เอาไปน้องไม่
ต้องตายแน่เลยอ่ะ ว่ามันยาก
ไม่น้องไม่ได้ไม่เล่นแล้ว เอาเก็บไป
อีตาถลนเลย
อะไรของมันนี่ไปเล่นตรงนู้นก็ได้
ลืมเก็บ เก็ บไม่ได้แล้วอ่ะมันมาแล้ว
อย่า
ชิบแล้วชิบแล้วชิบแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
จะว่าตรงนี้
เฮ้ยน่ากลัว
ทำปากก่อน
เร็วโดน เอาลืมเตะโดน
แล้ว ว่าอย่างนี้
โดน ชิบะ ฆ่าตัวตายดีกว่า มาเร็วมาเร็ว ลืมเศษโดน โอ้ยลืมเศษโดนได้ไงวะเนี่ย โอเคโดนมาแล้ว เอ้าไม่ปุ่มเป็นสีแดงอ่ะ มันต้องเป็นสีดำนี่ อีตาถลน นอนดึกหรือไม่โอเปร่าเบิร์ด ไปเร็วโดน หยุด stop นี่เป็นสัตว์เลี้ยงฉัน หยุดนะ ตกแน่ตกแน่เฮ้ยไม่ตก ตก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 นั่นไหนบอกว่าตก
วันนี้ทำเค้กสตรอเบอรี่
โอเค น่ากลัว
เอามาที่จะตัดเค้กสตรอเบอรี่อยู่ก่อนคุณแม่ลิต้าไม่ได้ตัดเค้กสตรอเบอรี่
ฮีตาถลนน่ะ โอเค
ต้าแต่กูบอกแล้วชอบมองเล่นอยู่ใต้ไอ้ที่บอกแล้ว
น่าเกลียดน่า
น้อง
ลิต้าเอาก่อนอะ
กลัว
น้องคิตตี้เล่นอยู่น้องต้า
โอเค
เมื่อกี้น้องคิดไม่เล่นเลยน้องต้าไปหยิบ
โอเคไปเร็ว
ทำเค้กดีกว่า
โอ้ไม่ทันกดไม่ได้ กดเร็ว รีบเร็วโดนกราบเถอะ นะโดน
อย่างอ่ะ
ไม่นะไม่ทันแล้วโดน มันไม่ทันแล้วโดน มันไม่ทันแล้วโดน จ้องตาเขม็นเลย
ยังไม่ต้องทำไม ตัดให้มันทำ
ต้องมีสมาธิ กด อุ้ย อุ้ย อยากเห็นท่าตอนที่มันตกจังเลยแต่ว่ามันไม่เห็นสักที เพราะมันมองไม่ทัน โอเคทุกคนเราผ่านจากโอพิล่าเบิร์ดแล้ว
ใครเนี่ย
อู้นึกว่าจะตายรัวๆไม่ใช่โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเทปอันนั้นก่อนนะครับผม
ฉันจะซ่อมมัน
มันไปอยู่ตรงไหนด้านหลังด้านหลัง
ของฉันก็ทำเป็น
โอเค อะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยสำหรับคุณใช่ไหม สำหรับคุณใช่ไหม
ฉันได้สีน้ำเงิน
โอเค สำหรับคุณก็สำหรับคุณ
เธอได้สีม่วง
โอเค สำหรับคุณก็สำหรับคุณ ลองฟังดูสิ
ไอกี้ได้
โอเค
จะทำไม่ได้
คุณสำหรับคุณ สำหรับคุณโอเคมันก็สำหรับคุณนี่แหละ
ทำไม่ได้
ลองฟังเสียงดู
ฉันจะส้มมันให้หมดเลยเค้ก ฉันจะส้มเค้ก
What the hell bro เฮ้ย อุกกาบาตมันบุกโลกหรือไงวะโอเคไปก็ไปตรงนั้นหน่อย มาแนะนำตัวละครกันดีกว่าป่ะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว ตัวนี้คือจัมโบ้จอร์ดนะไอตัวเขียวเนี่ยจัมโบ้จอร์ด ตัวนี้บันบาลีน่าตัวสีชมพูเอ้ยตัวสีขาว ตัวนี้แบนแบนตัวสีแดง ไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้โอพิล่าเบิร์ดนะโอพิล่าเบิร์ด ไอตัวเมื่อกี้ที่เรามันเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ โอเค ไป ไอตัวต่อไปเอ้ยมันแหลกแหลก ตัวต่อไปกัปตันฟิโดนะตัวไอตัวเตี้ยตัวเนี้ย ต่อไปสติงตัวนี้ก็เป็นสติงเกอร์ฟินนะเป็นปลาหมึกหรือแมงกะพรุนไม่รู้ โอเค ไปตรงนั้นกันเถอะ ไปไปไปเอ้ยมันก็แหลกจัง โอ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้ยเอ้ย แหลกกว่า ต่อไปเอาคีย์การ์ด
เหมือนว่าจะไม่ส้มมันนะ
โอเค ไนกี้ไนกี้
ฉันจะเอาสีชมพู
โอเค แล้วก็โคตรแหลกเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เอาอะไร ผมจะเอามัดแฝดสีชมพู
ไปด้วย ไปเป็นเพื่อน โอเคไม่รู้เกมมันเป็นอะไรไอ้ปุ่มเริ่มเนี่ยกดไม่ได้เลย ก็ช่างมัน ก่อน มันไม่รู้เป็นอะไรปุ่มเนี้ยปุ่มด้านบน ตรงนี้มันกดไม่ได้ แล้วครบนะครับผมก็ มี P2 นะเอ๊ะต้องต่อ EP 2ดีกว่า แค่นี้แหละ เกมนี้